กฐินครับเพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้เด็ดเด้อครับ เออเพิ่นเพิ่นบ่เด็ดเพิ่นว่าห้ามเด็ดกฐิน อ่าเดี๋ยวผมผมสิบ่เด็ดครับเดี๋ยวผมสิลักกินครับ เจ้าเจ้าของเพิ่นบ่เห็นดอกครับ เพิ่นว่าห้ามเด็ดครับ เฮาบ่ได้เด็ดเด้อครับ อ่าเจ้าของเห็นก็เบิ่งเด้อครับผมบ่ได้เด็ดเด้อผมเฮ็ดตามระเบียบอยู่ครับผมบ่ได้เด็ด
โอ้
ผมบ่ได้เด็ดกินเด้อผมกินซื่อๆผมบ่ได้เด็ด ผลไม้ป่าครับ หากินได้ครับแต่ห้ามเด็ดนะครับ
เดี๋ยวมาจากกองมา
อย่าเกิดเด็ดนี่เจ้าของมันให้ครับเพิ่นว่ากินเฮ็ดได้ก็ได้ห้ามเด็ด ผมจะกินไปมาจากก๊กนึงแหละครับ บ่ต้องเด็ดครับ โอเคครับอันนี้ครับบริเด็ดเด้อ หลักฐานเด้อครับเด้อบริเด็ดเด้อ อันนี้ก็บริเด็ดครับ เพิ่นว่าบ่ให้เด็ดครับ นี่ก็บริเด็ดครับ เพิ่นว่าห้ามเด็ดครับก็เลยบ่เด็ดครับ อืมแต่กินแล้วครับ สงสงบ่ผิดอย่างดอกเนาะเพิ่นสงบ่จับเฮาดอก เพราะว่าเฮาเฮาบ่ได้เด็ดเด้เพิ่นว่าห้ามเด็ดกฐิน ผมก็บ่ได้เด็ดเด้อผมแกะกินหมดแล้วคู่อันอยู่เออแต่ผมบ่ได้เด็ด มีพยานเด้อครับเด้อ น้องอยู่ใกล้ๆว่ะ นี่ก็บ่ได้เด็ดครับนี่คู่ง่าครับ กินคู่ง่าครับบ่ได้เด็ดจักง่าเด้อบอกไว้เด้อเจ้าของน่ะเด้อผมบ่ได้เด็ดเด้อครับ อืมแค่นี้แหละครับ ครับผม